ค่ะ ก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องภาพรวมหลักคิดโรงเรียนดีศรีตำบลนะคะ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไป ในเรื่องอื่นๆเนี่ยก็ต้องมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับวัตถุประสงค์ก่อนว่าโครงการนี้เกิดขึ้นเนี่ยมีวัตถุประสงค์เพื่ออะไรนะคะ วัตถุประสงค์ก็คือต้องการให้เด็กไทยเนี่ย มีความรู้ความสามารถนะคะ นอกจากจะรักษาตนเองและประเทศชาติได้แล้วก็ยังเป็นเด็กที่ดีมีคุณธรรมรู้จักปิดนรกเปิดสวรรค์ให้กับตัวเอง หรือพูดง่ายๆสั้นๆก็คือเป็นโปรแกรมพัฒนานิสัย ดีให้กับเด็กนักเรียนนั่นเอง นะคะ โดยหลักคิดตรงนี้เนี่ยก็นำมาจาก หลักธรรมหรือหลักวิชาในพระพุทธศาสนา ซึ่งในข้อที่หนึ่งหลักการจัดการการศึกษาที่ถูกต้องท้ายที่สุดแล้ว หลักคิดก็คือว่านิสัยสำคัญกว่าความรู้ทางวิชาการ เพราะความรู้ทางวิชาการเป็นเพียงอุปกรณ์ให้นิสัยนำไปใช้ คนนิสัยดีก็นำความรู้ไปใช้ในทางที่ดี คนนิสัยไม่ดีก็นำความรู้ไปใช้ในทางที่ไม่ดีนะคะ ดังนั้นเมื่อคุณครูเข้าใจในข้อนี้แล้วเนี่ย ข้อต่อมาก็คือว่ามรรคมีองค์แปดเส้นทางครูแท้ ก็คือบทฝึกมรรคมีองค์แปดสำหรับคุณครูนั่นเอง กล่าวก็คือว่าการที่คุณครูจะนำกิจกรรมชีวิตจริงหกมิติไปสอนเด็กได้นั้น คุณครูก็ต้องเป็นต้นแบบที่ดีให้กับเด็กๆ ด้วยการลงมือปฏิบัติด้วยตนเองก่อน จากนั้นในข้อที่สามแม่บทการพัฒนานิสัยบัณฑิตมิตรแท้นั้นก็คือว่าคุณครูสามารถถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับมรรคมีองค์แปดมาทำให้เป็นรูปธรรม สามารถนำไปปฏิบัติได้จริง โดยประยุกต์มาจากกิจกรรมชีวิตจริงหกมิติในห้าห้องชีวิต ซึ่งเมื่อปฏิบัติจนกลายเป็นนิสัยแล้ว ผลที่เกิดขึ้นก็คือเด็กๆจะมีนิสัยดีติดตัวไปนะคะ ได้แก่คุณธรรมสาม มีวินัยเคารพอดทนและนิสัยบัณฑิตห้าซึ่งจะกล่าวในสไลด์ถัดไปแต่โดยสรุปแล้วโครงการโรงเรียนดีศรีตำบลนี้จะประสบความสำเร็จหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับคุณครู ซึ่งคุณครูในที่นี้ก็หมายถึงคุณพ่อคุณแม่ซึ่งเป็นครูคนแรกของลูก คุณครูที่โรงเรียนซึ่งอบรมสั่งสอนทั้งทางด้านวิชาการและคุณธรรม หรือคุณครูที่วัดก็คือพระภิกษุซึ่งท่านจะสอนศีลธรรมให้กับเรานะคะ โดยคุณครูที่กล่าวมาแล้วนี้ก็จะต้องมีหลักคิดที่ถูกต้องก็คือว่านิสัยสำคัญกว่าความรู้ นอกจากคุณครูจะทำตัวเป็นต้นแบบด้วยการทำให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วก็ยังต้องมีศิลปะในการถ่ายทอดให้เด็กเข้าใจได้ง่าย โดยแปลงมาเป็นกิจกรรมชีวิตจริงหกมิติ หรืออาจจะเรียกว่าเป็นโปรแกรมคุณหนูนิสัยดีก็ได้ค่ะ ส่วนว่าคุณหนูนิสัยดีมีลักษณะอย่างไรก็ได้กล่าวไปแล้วว่ามีคุณธรรมสามมีนิสัยบัณฑิตห้าก็คงเป็นเรื่องที่เข้าใจกันอยู่แล้ว ดังนั้นก็จะผ่านไปถึงภาพรวมนะคะของกระบวนการทั้งหมดว่า เกี่ยวข้องยังไงกับบ้านวัดโรงเรียนนะคะ ก็คือว่าโปรแกรมพัฒนาคุณหนูนิสัยดีเนี่ยจะต้องประกอบด้วยสามส่วนด้วยกันก็คือเด็กนักเรียนทำกิจกรรมที่โรงเรียนนะคะ ก็มีทั้งกิจกรรมพัฒนากายภาพของโรงเรียน ซึ่งมีตัวชี้วัด ยี่สิบเอ็ด ตัว แล้วก็มีกิจกรรมโรงเรียนดีศรีตำบลก็คือมีห้าห้องเหมือนกัน แต่เป็นหน้าเสาธง มีห้องน้ำ มีห้องเรียน ห้องสมุดแล้วก็ห้องอาหารนะคะ ส่วนกิจกรรมที่บ้านก็มีกิจกรรมชีวิตจริงหกมิติ คือเด็กนักเรียนจะได้ฝึกทั้งที่โรงเรียนแล้วก็กลับมาฝึกที่บ้านด้วย นะคะซึ่งกิจกรรมชีวิตจริงหกมิติอันนี้ก็หมายถึงงานในชีวิตประจำวันที่ต้องทำให้ดีและมีคุณภาพนะคะก็คือทำจนเป็นนิสัยซึ่งห้องก็อาจจะแตกต่างกันไปก็คือมีห้องน้ำห้องนอนห้องแต่งตัวห้องทำงานนะคะแล้วก็ห้องห้องอาหารเหมือนกันค่ะโดยมีพระอาจารย์เป็นที่ปรึกษานะคะ ก็มาดูเรื่องหลักคิดการศึกษาที่ถูกต้องนะคะ แม่บทก็คืออริยสัจสี่ซึ่งข้อแรกก็คือว่าต้องมีความเข้าใจถูกเกี่ยวกับเรื่องโลกและชีวิตนั่นก็คือจะต้องรู้ว่าชีวิตนี้เป็นทุกข์เป็นการทำให้ คุณครูหรือทุกๆคนเนี่ยตระหนักถึงปัญหาว่า เราต้องรู้ว่ามันมีปัญหาเกิดขึ้นก็คือว่ารู้ว่าชีวิตนี้เป็นทุกข์นะคะ จากนั้นเมื่อมันมีกระบวนการที่เรารู้ถึงปัญหาแล้วมันก็จะก่อให้เกิดกระบวนการที่จะหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาซึ่งพระพุทธเจ้าท่านก็ค้นพบว่าวิธีการแก้ปัญหาก็คือใช้มรรคมีองค์แปดนะคะซึ่ง การที่ จะมีความเข้าใจถูกเกี่ยวกับความจริงเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาก็คือว่าการศึกษานี่เมื่อศึกษาแล้วจะต้องสามารถใช้ขจัดทุกข์ได้อย่างถาวร นะคะ และเมื่ออันที่สามก็คือเข้าใจถูก เกี่ยวกับความหมายของการศึกษาที่แท้จริง การศึกษาความหมายของการศึกษาที่แท้จริงก็คือการนำความรู้มาปฏิบัติให้แก้ทุกข์ได้ในชีวิตจริงและผลสุดท้ายก็จะพบว่านิสัยเนี่ยท้ายที่สุดแล้วนิสัยสำคัญกว่าความรู้ ก็เป็นเหตุที่เราจะต้องมาทำโปรแกรมโรงเรียนดีศรีตำบลเพื่อที่จะฝึกให้เด็กนักเรียนมีนิสัยที่ดีนะคะ ต่อมาก็เป็นเรื่องของมรรคมีองค์แปดเส้นทางครูแท้ ก็มีหลักปฏิบัติมรรคมีองค์แปดสำหรับคุณครูนะคะในแปดหัวข้อด้วยกันอันที่หนึ่งก็คือสัมมาทิฏฐิคือคุณครูต้องมีความเห็นถูกว่านิสัยของลูกศิษย์สำคัญกว่าความรู้ทางวิชาการและนิสัยดีๆของลูกศิษย์ก็จะเกิดจาก การมีต้นแบบครูดีและคุณครูก็ต้องปลูกฝังให้ลูกศิษย์มีความเข้าใจเกี่ยวกับ เรื่องของสัมมาทิฏฐิแล้วก็คอยติดตามดูแลเอาใจใส่ต่อมาคุณครูก็มีความดำริที่ถูกต้องหรือสัมมาสังกัปปะว่าคุณธรรมพื้นฐานที่จะต้องปลูกฝังก็คือความมีวินัยเคารพแล้วก็อดทนนะคะ แล้วก็ หรือว่ามีนิสัยบัณฑิตห้านอกจากนั้นเนี่ยคุณครูมีสัมมาวาจาคือการพูดถูกต้องก็คือว่าจะต้องเป็นต้นแบบการสำรวมวาจาให้กับลูกศิษย์นะคะอันนี้ก็สามารถอ่านได้ นะคะไปจนถึง สัมมากัมมันตะการกระทำที่ถูกต้องก็คือเป็นต้นแบบทางกาย สัมมาอาชีวะก็เป็นต้นแบบในการสำรวมอาชีพสัมมาวายามะก็คือคุณครูก็พยายามที่จะ ขจัดทุกข์ให้กับตนเอง นะคะแล้วก็ให้กับลูกศิษย์นะคะส่วนสัมมาสติก็คือคุณครูก็ต้องระลึกถูกเสมอว่าคุณครูมีหน้าที่เป็นครูตลอดชีวิตนะคะ และข้อสุดท้ายก็คือสัมมาสมาธิความตั้งใจมั่นถูกต้องนั่นก็คือว่าคุณครูมีความทุ่มเทฝึกฝนอบรมใจให้ตั้งมั่นในความดีและก็เจริญภาวนาด้วยชีวิต ซึ่ง จะทำให้คุณครูเนี่ยมีกำลังใจในการที่จะฝึกฝนอบรมศิษย์ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป แล้วก็เพื่อที่จะได้สามารถชี้แนะศิษย์ให้ตระหนักในคุณค่าและความจำเป็นของการเจริญภาวนาเพื่อบรรลุธรรมเพื่อความสิ้นทุกข์โดยถาวรของตนเอง ต่อมาก็ถึงแม่บทการพัฒนานิสัยบัณฑิตมิตรแท้ นะคะ ก็ต้องมาถามว่าเด็กๆเนี่ย จะมีนิสัยดีเนี่ยเด็กนิสัยดีเริ่มต้นจากตรงไหน จากการศึกษาในพระพุทธศาสนาก็จะพบว่าการกระทำและคำพูดเริ่มต้นจากความคิด ดังนั้นเมื่อเด็กคิดดีก็จะพูดดีแล้วก็ทำดี แต่ถ้าเกิดว่าคิดไม่ดีก็จะพูดไม่ดีแล้วก็ทำไม่ดี ดังนั้นการฝึกนิสัยที่ดีจึงต้องเริ่มจากการมีสัมมาทิฏฐิ หรือการมีความเข้าใจถูกเกี่ยวกับโลกและชีวิต ดังนั้นถ้าคุณครูหรือคุณพ่อคุณแม่ยังไม่เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องสัมมาทิฏฐิ หรือมีวินิจฉัยที่คลาดเคลื่อน ผิดศีลผิดธรรม ไม่มีหลักในการตัดสินว่าสิ่งใดถูกสิ่งใดผิด สิ่งใดดีสิ่งใดชั่วบุญบาปควรไม่ควร ก็เป็นการยากที่จะปลูกฝังนิสัยดีๆให้กับเด็กนักเรียนหรือเยาวชนของชาติในอนาคตนะคะ ดังนั้น ก็จำเป็นที่จะต้องปลูกฝังสัมมาทิฏฐิให้กับเด็กนะคะ อันนี้ก็เป็นหลักคิด จากนั้นก็มาดูเกี่ยวกับว่าแล้วนิสัยเนี่ยที่เกิดมันเกิดขึ้นได้อย่างไร ก็พบว่านิสัยมันเกิดจาก การที่เราทำอะไรซ้ำๆนะคะ ซึ่งการซ้ำๆก็ทำอยู่ในห้าห้องชีวิต คือไม่ว่าจะเป็นห้าห้องชีวิตที่บ้านที่โรงเรียนหรือที่วัดก็ตาม นะคะ ก็จึงต้องมาจัดหลักสูตรอบรมทั้งบ้านวัดโรงเรียนไปพร้อมๆกัน ส่วนถามว่าคุณหนูนิสัยดีเป็นอย่างไรก็คือ เมื่อเด็กทำนิสัยดีๆซ้ำๆบ่อยๆจนเป็นนิสัยก็จะกลายเป็นเด็กนิสัยดีในที่สุดนะคะ ก็มาดูชาร์ตข้างล่างที่เห็นเนี่ยคืออาจจะงงว่ากิจกรรมห้าห้องชีวิตกับกิจกรรมชีวิตจริงหกมิติเนี่ยมันมีความเหมือนกันหรือแตกต่างกันอย่างไร ก็คือเพราะว่ามันเป็นสองมิติที่ซับซ้อนกันอยู่ ก็คือว่า ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในทุกๆห้องเนี่ยก็จะมีการ ทำกิจกรรมชีวิตจริงหกมิติไปด้วยเพียงแต่ว่าสัดส่วนอาจจะแตกต่างกันไป เช่นในห้องนอนอาจจะมีกิจกรรมมิติทางศีลธรรมมากกว่า ในห้อง ห้องแต่งตัวหรืออะไรก็ตามอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือจะมีสัดส่วนความมากบ้างน้อยบ้างแตกต่างกันไป ดังนั้นก็ ไม่น่าจะยากก็สามารถศึกษาดูได้จากชาร์ต และอันสุดท้ายก็คือแนวทางการปฏิบัติกิจกรรม หกมิติ กับวิถีชีวิตจริง ซึ่งโดยดร.สมสุดาผู้พัฒน์ ซึ่งอันนี้ก็สามารถที่จะรับฟังได้เป็น VDO บวกกับ PowerPoint นะคะ ก็สรุปก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ